มาหยังเนี่ย มากินตำครับพี่น้อง ตำหยัง มื้อนี้มากินตำตอนนะครับพี่น้อง อยู่เวียงจันทน์ กินตำตอนอยู่เวียงจันทน์นะครับ นี่จะเป็นบูธอาหารนะครับ สัมผัสคนอยากกินเนาะ เป็นจังได
ดีใจ
ฮะ
ดีใจ
ดีใจได้กินนะครับ
แป๊บซี่บุญเจ้า
แก้วละเท่าไหร่
แก้วละ 10,000
แก้วละ 10,000
โดย
อ๋อ โอเค เอาเป๊ปซี่ เอาเป๊ปซี่
เอาให้คนนี้อันหนึ่ง
เอาเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่วุ้นนะครับ 10,000 อ้าว มันวุ้นนี่เลยเหรอ คือเบียร์วุ้นเลย เป๊ปซี่วุ้น คือเบียร์วุ้นเลยเนาะ
เอาเสีย เอาเสีย
บรรยากาศยามแลง นครหลวงเวียงจันทน์นะ คล้ายๆ บ้านเฮาแหละครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ยังนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เฮาก็กำลังสิเดินทางไปยังห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในตัวนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ อยากจะพาพี่น้องเบิ่งนะครับว่าห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์มีหยังขายแหน่นะครับ มื้อนี้เฮาก็มากับน้องผางคือเก่าล่ะครับ โอ้ เพิ่นมีงานอีหยังเนาะพี่น้อง ผมพาไปเบิ่ง มากับน้องผางนะครับ สวัสดีครับน้องผาง เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ มันจะมีสองห้างนะครับ ติดกันนี่ ห้างหนึ่งจะเป็นห้างพาร์คซันนะครับ อันนี้เป็นห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ครับ รถก็หลายครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วนะครับ เป็นฤดูเที่ยวแล้วครับ บรรยากาศในตัวนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นตลาดเช้านะครับเนี่ย โอ้ รถหลายครับพี่น้อง ต้องระมัดระวังนะครับ ไปครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยวได้ไปหาซาเกียแล้วไปจอบเลย อาหารเก่าเช้านี้กันยัง
โอ้มีร้าน มีบูธขายอาหารนะครับพี่น้อง ข้างหน้านี่ ฮะ
เมื่อตอนพ่อคุณท่านหลวงเขาเจ้ามีงานอยู่นี่
โอ้ นี่ครับ
เห็นเขาเจ้าเอาลง TikTok คนดังมาลง
มีงาน มีเป็นบูธอาหารนะครับพี่น้อง เป็นบูธอาหารเดี๋ยว ย่างเลาะจะข้าวเนาะก่อนเขาห่างเขาห่างก่อน เขาห่างก่อนหมู เดี๋ยว
คนก็ได้
มะพร้าวลูกละ 20,000 ครับ 25,000โอ้ ครับ โอ้นักเรียน นะครับ เป็นนาที่มีกิจกรรมนะครับเนี่ย นักเรียนหลายเลย กิจกรรม นักเรียน ไปย่างรอเบิ่ง โอ้ นักเรียน อาจจะเป็น นิทรรศการหนังสือนะครับ นิทรรศการหนังสืออันนี้ ฮะ ตั้งไหน ไปครับพี่น้องน้องถัง เป็นนิทรรศการหนังสือนะครับ เป็นลิฟต์นะครับพี่น้อง ตั้ง เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ บรรยากาศในค่ายเซ็นทรัลอุดรนะครับ ร้อยกอนะครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งจากมุมสูงนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งจากมุมสูงนะครับ ครับ ชั้นล่างก็จะเป็น ตรงขายค่ำนะครับ ไปครับพี่น้อง ขึ้นไปต่อ ได้น้องทาง มายังไม่เนี่ย มากินตำครับพี่น้องมื้อนี้ ตำยัง มื้อนี้มากินตำตอนนะครับพี่น้องอยู่เวียงจันทน์ กินตำตอนในเวียงจันทน์นะครับ นี่จะเป็นบูธอาหารนะครับ นี่สั้นนี่จะบูธอาหารนี่ครับ ชั้นสอง บูธอาหารเวียงจันทน์ เวียงจันทน์ Food Center Food Center นะครับทางบนมันจะเป็นโซน หนังนะครับ โซน โอ้บรรยากาศคึกคักครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศคึกคัก มีกิจกรรม หลายอย่างครับมื้อนี้ นี่นะครับตรงเคาน์เตอร์จุด แลกเงินนะครับ จุดแลกเงิน ใช้การ์ดนะครับ ก็สิแลกจาก กีบอะแลกที่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่เมืองไทยเหรอครับ นี่จุดอาหาร โอ้ ได้ไหม ได้แล้วบ่ นี่นะครับได้เรียบร้อยแล้วครับ การ์ด ก็จะไปซื้อ ตำตอนนะครับ ตอน บรรยากาศก็เย็นสบายครับ อากาศเย็นสบาย ตอนนี้เราก็ มาร้านตำตอนนะครับ ที่เป็น เมนูอาหารนะครับ ตำตอนนะครับ เท่าไหร่
มาเบิ่งดูได้หรอวะ นะของเราได้หรอวะ
อันนี้ของผม
บ่แม่น กดแล้วกดแล้ว ได้ละเคลียร์บ่ออก
เท่าไหร่ครับ
40 40,000
40,000นะครับเนี่ย อยู่ ชั้น2นะครับ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ อ๋อ คุยกับอีแม่แล้วอีแม่โทรมา อันนี้ก็จะเป็นโซน เด็กน้อยนะครับเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่น ครับ ตำต้อนได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงกันอยู่ ถ้าพี่น้องไปเบิ่ง
ขอบใจหลายๆอันนี้จาก
นี่คือตำตอน ตำตอน
โอ้ก็เลยลืมเลย
ขอบคุณครับ
พวกสั้นหวาน
ครับ สัมผัสคนอยากกินนะ เป็นยังไง
ดีใจ
ฮะ
ดีใจ
ดีใจได้กินนะครับ โอ้ยมันมีอย่างแนวทางเนี่ย ฮะ
รู้แหละมันก็มีหลายอย่าง
ว่า รีวิวให้ฟังนะไปเบิ่งนะ
มันก็มี ปลาหมึก มีลูกชิ้นฮอทดอก กอรณีมีผักบุ้งเส้นแก้ว มีผัก หอย ก็ประมาณ6-7อย่าง
เป็นยังไงครับ ตำตอนแซ่บปะ แซ่บเลย กินตำก้อนแล้วก็ สิลง ไปเลาะข้างล่างครับพี่น้อง
งามแสนงามธรรมชาติดินแดนเมืองเหนือ สุขใจเหลือเมื่อได้มาทางอุดมไซ เห็นความงามของธรรมชาติสดใส น้ำก็จะหลั่งรินไหล น้ำใจประชาแสนงาม งามแสนงามเมื่อยามตะเว็นพ้นขอบฟ้า งามทุ่งนาเหลียวสุดสายตาเขียวอุ่มชุ่ม งามสาวเวียงไซน้องหัวยุ่ง น้องเอ๋ยเฮ็ดนาแซแข่งขันกันกับเพศชาย งามภูผาป่าดงดานี สดชื่นชีวิต ชีวิตใหม่ได้มา ประชาชน ผู้คนสร้างสา ใต้การนำพา ใต้ฟ้าสีทอง อุดม
แล้วก็ กำลังเสียออก เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ เอ้ย น้องหลาน คิดว่าทำไมจะพอเป็นนักเรียนเนาะ บรรยากาศข้างนอกนี่ฮ้อนแน่พี่น้อง ออกมาเป็นคนละโลกเลย ก็ไปปากซันอยู่บ่ ไปปากซันอยู่บ่ ไป ผู้ค้างว่าไปหาเลาะซื้อของกินมาซั่น ไปเลาะซื้ออยู่ไส สิกินอิหยัง โอ้ นี่ของกินนี่มาแซ่บๆ ครับพี่น้อง
คือเป็นลุย
ฮอทดอกทอด
เรื่องคุณด้วย
ของดองครับ ของดอง เอาอีหยังบ่ ฮะ
อันนั้น
อันนี้ก็เอา ปั่นหนึ่งก่อน
เอาอีหยังบ่ เอาปั้นบักข้าว บ่เห็ดหวาน เอาสองอันเลย อันเดียว
ปั้นบักพร้าวบ่มี มีแต่ปั้นไม้รวม
เรียกบักข้าว
อันนั้นปั้นกระจอก อันนั้นหน่วยอัน
เออ มัน
ปั้นเป็นหน่วยว่ะ
ปั้น
มีดอกไม้รวม
อ๋อ เอาว่า
เอาไม้รวมก็ได้
เอาไม้รวม
บ่เห็ดหวาน
กินมันบ่
บ่เห็ดหวาน
กินมันบ่
บ่มันปานใด บ่หวาน
เพิ่นมีงานบ่
สามไม้บ่
เพิ่นมีงานบ่ครับมื้อแลงเนี่ย
บ่ ตัวนั้นมี
ก็ตรงนี้ไหม
ตัวนี้บ่มี
อ๋อ
เป็นงานมโหฬาร
มโหฬาร
แม่น อยู่ใน
โอ้ มัน
แบบอันนี้เรียกว่าอ่านหนังสือบ่ อยู่ใน
มันมีเทศกาลหนังสือเนาะ
มีหลายอยู่ใน
ครับ ผมเข้าไปมาแล้ว เด็กน้อยนักเรียนหลาย
เต็มเลยอยู่ใน
พอแล้ว
ออกมาหวานนะครับ งานมโหฬารนะครับ หรือว่าเป็นงานนิทรรศการหนังสือบ้านเฮานี่แหละ
เอ้า เป็นมาบ่กะลา
เออ มาบ่
แก้วละเท่าใดครับ
บาทค่ะ
30 บาท
15,000
เท่าไหร่ก็ 15,000 15,000 แก้วละ 30 บาท คือ 15,000 นะครับ
เอาแก้วไปอีกบ่
ไป กินได้เย็นๆ ครับพี่น้อง ก็นี่เป็นน้ำโค้กปั่นเลย น้ำโค้ก น้ำโค้กบ่ เป๊ปซี่
โดยเป๊ปซี่
เป๊ปซี่คุณเจ้า
แก้วละเท่าไหร่
แก้วละ 10,000
แก้วละ 10,000
โดย
อ๋อ โอเค เอาเป๊ปซี่ เอาเป๊ปซี่
เอาคนนี้อันหนึ่ง
เอาเป๊ปซี่
ตามก้อนมานะ
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่วุ้นนะครับ 10,000 อ้าว มันวุ้นนี่เหรอ คือเบียร์วุ้นเลย เป๊ปซี่ เป๊ปซี่วุ้น คือเบียร์วุ้นเลยเนาะ
เราเสีย เราเสีย
<laughs>
กระต่าย
ต้องไปหาไอ้ก่อนเลย <laughs> โอ้ เป็นวุ้นเลย อยู่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ได้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนน้องเขาได้ครับ น้องชื่อว่าจังได
ฮะ
ชื่อว่าจังได
ชื่อตุ๊กตา
น้องตุ๊กตานะ อยู่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ถ้ามาก็อยู่ทางขวามือนะครับ ถ้าออกจากห้างก็อยู่ซ้ายมือนะครับ เนี่ย ขายฮอทดอกนะ ฮอทดอก ตีนไก่ของผม ตีนไก่นะ
ไก่หม่าล่า
ไก่ยังก่อน
ปิ้งไก่ตุ๋นหม่าล่า
ปิ้งไก่หม่าล่านะครับ เบิ่งดูนะ โอ้เป็นแต่แซ่บแพงนะครับใหญ่
จานละ30เจ้า
จานละ30นะครับ
โดย
ไปฮอดเมื่อใดครับงานเนี่ย
โอ้อันวันอาทิตย์เจ้าวันที่3
วันอาทิตย์ที่3
โดย
อ๋อเดือน 12เนาะ
โดย
อาทิตย์ที่3เดือน12นะครับ เป็นงานนิทรรศการนะครับได้แล้วบ่ไปก่อนครับ
ขอบใจเด้อ
โดย ไปครับ โอ้นักเรียนหลายๆครับพี่น้อง นี่ได้ครับ ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ อยู่ใกล้ๆตลาดเช้านะครับพี่น้อง ห่างจากตลาดเช้ากับประมาณ 400-500 เมตรนะครับย่างมากกับฮอดครับ นี่ครับ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ถัดไปจะเป็นห้างปากสั้นนะครับ ห้างกำลังสร้างขึ้นใหม่หลายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวคนละแก้วกับน้องผาง ผมได้ เป๊ปซี่วุ้นนะครับน้องผางได้ ผลไม้รวมนะครับ ผางออกข้างพี่ผาง เอาไป นี่นะครับตึกกำลัง สร้างนะครับ น่าจะได้ 90% แล้วนะครับนี่ ไม่รู้ว่าจะเป็น โรงแรมนี่เป็นโรงแรมนะครับ อันนี้เป็นห้างน่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ เอาก่อนจะไปขึ้นรถ กลับตรงพุ่นนะครับ ตลาดเช้า ตอนนี้ค่าตั๋วกับราคาขึ้นแล้วนะครับตั๋วรถ แต่ก่อนนี่ 12,000 กีบนะครับ ตอนนี้เป็น 18,000 กีบครับตอนนี้ ราคาตั๋วขึ้นนะครับ ไปลงทางจากครับ บรรยากาศให้มาแรง ที่ นครหลวงเวียงจันทน์ ก็คล้ายๆบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง แซ่บนะครับ นี่เป็นร้านขาย กับข้าวนะครับเนี่ย ร้านขายกับข้าว ตลาดเช้านะครับ ยังออกมาจากคิวรถกับพ่อรถ
ไปอ้ายสามล้อบ่
บอครับ ร้านขายกับข้าวครับ เข้ากัน ดีขึ้นรถตะพูนนะครับ ครับ หนังแห้งผักชีนะครับ
ที่เท่าไหร่200 บาท
ผลไม้ มีครบครับนี่เนี่ย เบียร์เหล้าครับ ได้เลย
แล้ว
เบียร์ลาวเบียร์ลาว ทางนี้เนาะ จะร้อนระวังรถด้วย รถก็หลายๆครับพี่น้อง รถหลายครับ ตลาดเช้า ไปไปเข้า ครับ ต้องใส่ความระมัดระวังครับพี่น้อง ใจเย็นๆนะครับพี่น้อง ไปขึ้นรถครับ ไปทันทีไปหัวไป ที่มือเศร้าหนาวครับ ที่มือแรกอากาศ เย็นห่อนนะยังน้อย สถานีรถเมล์ รถเมล์บ่ทาง รถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์เงินรถเมล์บ่
เดี๋ยวมาดีใจก่อน นี่ ก่อน เหียละมานะ
นี่ครับ รถคันนี้บ่ทางเข้าไปเนาะ ขัวมิตรภาพเลยครับคันนี้ละ ไปคันนี้ นั่งขารถนะครับ นั่งขารถกัน